ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี เอส เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ พระเครื่องคู่กายคนดัง วันนี้ผมจะมานำเสนอพระเครื่องของท่านใด ไปรับชมกันได้เลยครับ ดีเจซาร่าอนุสราแบทเลอร์ เธอคนนี้เขาเป็นสายมูตัวจริง เคยเล่าให้ฟังไว้ว่า โดยส่วนตัวเขานั้นเป็นคนชอบทำบุญเข้าวัดอยู่แล้ว เวลาไปทำบุญเขาก็มักจะได้ของดีมา เธอได้ยอมรับว่าตัวเองก็เป็นสายมู ทั้งอาบน้ำมนต์เข้าวัด ใครว่าอะไรดีเราก็ทำหมด ทำเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง ในหนึ่งปีก็จะมีหนึ่งวันที่จะไปอาบน้ำมนต์ที่วัดป่าแดด จังหวัดเชียงใหม่ ก่อนหน้านี้ก็เคยใส่ตะกรุดเล็กๆ ส่วนกำไรตะกรุดที่ได้มา ซาร่าไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเลย แต่ไปกับเพื่อน แล้วเพื่อนก็เอาตะกรุดอันหนึ่งมาใส่มือ บอกว่าเป็นอันที่เขาอยากได้ เราก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่าง ก็เลยได้มา เป็นตะกรุดเมตตา เวลาผ่านไปก็ไปถอยมาอีกหนึ่งอัน เป็นแมลงภู่ ซึ่งช่วยในเรื่องของการเจรจาการต่อรอง แล้วหลังจากนั้นก็ตามมาเรื่อยๆ ที่ซาร่าเน้นก็จะเป็นเรื่องห้ามจน กินไม่หมด ตะกรุดมหามน จนไม่เป็นแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับงานด้านวงการบันเทิง ชื่อเสียง แล้วก็มีอีกหนึ่งอันเรียกว่า ปรอดกรอ อันนี้จะครอบจักรวาล ซึ่งอันนี้ทหารในอดีตจะพกติดตัวกัน เมื่อก่อนวัยรุ่นอาจจะไม่นิยม แต่เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นเทรนด์ ถ้าร้านไหนสามารถทำออกมา ให้กลายเป็น accessory ก็จะได้รับความนิยม อย่างกำไลที่ซาร่าใส่ก็ไม่ได้ดูเป็นของขลังแต่ยังดูมีความเป็นแฟชั่น ออกแนวโบฮีเมียนหน่อยๆ ส่วนเรื่องที่ว่าจะสามารถช่วยได้จริง หรือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคน แต่ตัวซาร่าคิดว่าเราเห็นผลกับตัวเรา แล้วเขาได้ขอแล้วก็ได้อย่างที่ขอ อย่างเพื่อนซาร่าก่อนหน้านี้ขายงานเท่าไหร่ก็ไม่ผ่าน จนไปเช่าตะกรุดมา ก็ไปเสนองานลูกค้าเหมือนเดิม ไม่ได้แก้อะไรเลย อยู่ๆลูกค้าก็ตกลง ตะกรุดอันนั้นชื่อว่า ตะกรุดเมียหลาย ซึ่งช่วยในเรื่องของการเจรจา แต่จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อตามร้าน เพราะร้านที่ทำออกมาขายเป็นแฟชั่น บางคนอาจจะมองว่ามีราคาแพง ถ้าเราสามารถทำเองเอาไปเลี่ยม แล้วมา mix and match ในสไตล์ของตัวเอง เธอคนนี้ได้กล่าวไว้ สี่ตะกรุดสายเมตตามหานิยมที่สายมูควรรู้จัก ในบรรดาเครื่องรางของขลัง ที่ผู้มีความศรัทธาสนใจบูชากันนั้น สายวิชาเครื่องรางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย กับเครื่องรางในสายวิชาเมตตามหานิยม ถือว่า เป็นสายเครื่องรางที่ผู้คนสนใจเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเครื่องรางที่เกี่ยวกับเมตตามหานิยม เป็นสิ่งที่ผู้คนที่มีความเชื่อต้องการนำมาครอบครองบูชา เพื่อให้ได้มาซึ่งเงินทองความรักใคร่หรือสิ่งต่างๆเท่าที่มนุษย์สามารถนึกคิดขึ้นมาได้ ทั้งนี้เครื่องรางเมตตามหานิยมตั้งแต่อดีตกาล มีทั้งรูปแบบพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆ รวมถึงเครื่องรางที่ต่างได้รับความนิยมและกล่าวถึงประสบการณ์ในการบูชา หนึ่ง ตะกรุดดอกไม้ทอง ตำรับหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน เครื่องรางเมตตามหานิยมจากสายวิชาของหลวงพ่อสนั่น วัดเสาธงทอง ตำบลจำปาหล่อ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง สู่หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน ตำบลเสนา อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นเครื่องรางที่มีครูบาอาจารย์และศิษย์ในสายวิชา รับสืบทอดตะกรุดนี้ไว้ เช่น หลวงพี่เลี้ยง ธีรวโร วัดจอมเกต ก็เป็นหนึ่งในผู้สืบสานสายวิชาตะกรุดดอกไม้ทองสำหรับในกรุงเทพนั้น มีพระปฏิภาณ สุริปฏิภาโน หรือพระอาจารย์เบนวัดราชาธิวาส ย่านมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์สวนสุนันทา เป็นผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดการทำตะกรุดดอกไม้ทองมาจากหลวงพ่อพูน ซึ่งรับวิชามาจากการจดจำและเป็นผู้ช่วยจารตะกรุดตั้งแต่หลวงพ่อพูนยังดำรงขัน ซึ่งได้มีการสร้างตะกรุดดอกไม้ทองออกมาให้ผู้ที่ศรัทธาได้นำไปติดตัว และตะกรุดดอกไม้ทองวัดราชาธิวาสได้รับการกล่าวขวัญอยู่ไม่ใช่น้อยถึงประสบการณ์ที่ได้รับ สอง ตะกรุดแดงหลวงพ่อจำลองวัดเจดีย์แดงพระนครศรีอยุธยา ในปัจจุบันหลวงพ่อจำลองวัดเจดีย์แดงได้มรณภาพไปแล้วแต่ความเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงลูกศิษย์ลูกหามากมายทั้งนอกและในตัวจังหวัดอยุธยา ยังทำให้เครื่องรางของท่านนั้น ยังได้รับการกล่าวขวัญมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งตะกรุดของหลวงพ่อจำลอง ทำตามตำรับโบราณซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาทำจากตะกั่วรีดเป็นแผ่น ลงยันเฉลียวเพชรม้วนกลม แล้วถักด้วยด้ายสายสิญจน์นำมาลงรักปิดทองตะกรุดของท่านมีสี่อย่างคือตะกรุดดำ แดงสาริกาและตะกรุดไตรมาสซึ่งพุทธคุณในแต่ละดอกหรือวาระการทำก็จะมีความคล้ายหรือแตกต่างกันออกไปบ้าง ตะกรุดแดงให้พุทธคุณด้านเมตตามหานิยมเจรจาค้าขาย ตะกรุดดำมีพุทธคุณด้านมหาอำนาจแคล้วคลาดคงกระพัน ตะกรุดคู่สาริกา มีพุทธคุณด้านเมตตามหาเสน่ห์เจรจาค้าขายและตะกรุดไตรมาสปลุกเสกตลอดเข้าพรรษารวมสุดยอดพุทธคุณ สาม ตะกรุดเมียมากหลวงปู่ลองวัดวิเวกวายุพัด บางปะอินพระนครศรีอยุธยา หลวงปู่ลองวัดวิเวกวายุพัดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าตำรับต่อเส้นวาสนา และมีตะกรุดเมียมากเป็นเครื่องรางสำคัญ เป็นที่ผู้คนต้องการได้มาครอบครองเพราะมีความเชื่อในพุทธคุณสำหรับการสร้างตะกรุดเมียมากนั้น หลวงปู่ลองได้ลงเมตตามหาเสน่ห์ณจังงังทำผงพุทธคุณณอกแตก ยอมยกใจให้เราหมด หลวงปู่ลองปิดกุฏิปลุกเสกตะกรุดเมตตาดอกน้อยนี้ ตามครูบาอาจารย์หลายวันหลายคืน จนเอาว่าใช้ได้แล้ว ท่านจึงยอมเปิดกุฏิให้เอาไปใช้ได้ แต่มีข้อห้ามว่าตะกรุดนี้ สมณชีพราหมณ์ห้ามใช้ตะกรุดเมียมากเด็ดขาด สี่ ตะกรุดพญาจิ้งจก พระอาจารย์เลี้ยง วัดจอมเกต พญาจิ้งจก หนึ่งในวิชาเมตตาสำคัญ ของพระอาจารย์จิรพงษ์ ธีรวโล หรือพระอาจารย์เลี้ยงวัดจอมเกต ตำบลขยาย อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งท่านได้เคยเมตตาให้ความรู้ว่า จิ้งจก หรือยันจิ้งจกนี้คือยันครูสำคัญของสำนักวัดจอมเกต โดยท่านได้ร่ำเรียนวิชานี้ในสายวิชาของหลวงปู่นายวัดบ้านแจ้ง โดยผู้ที่ถ่ายทอดวิชาให้พระอาจารย์เลี้ยงคือ หลวงพ่อพิมพ์ วัดพฤกษาตะวันจังหวัดพิจิตร ยันจิ้งจกนี้มีพุทธคุณเด่นในด้านโชคลาภเมตตามหานิยม เหมาะกับงานด้านค้าขาย ทำธุรกิจ การเจรจาต่างๆ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ